ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn Lightning Your shortcut to brilliance.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learn Lightning ช่องที่จะพาคุณพบกับเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ของความรู้ เราเข้ามาเพื่อเปิดประตูสู่โลกของความรู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าสนใจในวันนี้เอง Learn Lightning คือสถานที่ที่เราช่วยคุณค้นพบสาระสำคัญของหนังสือ ในเวลาไม่กี่นาที เราเชื่อในแนวคิดของ Your Shortcut to Brilliance หรือเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้คุณได้รับความรู้และความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้เวลาอย่างมาก ทุกความรู้ที่สำคัญก็อยู่ที่นี่ พวกเราเริ่มต้นในการสรุปและแชร์สาระสำคัญจากหนังสือ และแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เราขอเป็นเครื่องมือให้คุณสามารถรู้ความรู้สำคัญอย่างรวดเร็ว และอย่างสร้างสรรค์ ด้วย Learn Lightning คุณจะได้รับการสรุปที่ครอบคลุมและเข้าใจง่าย เพื่อเพิ่มความรู้ของคุณครับ สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Systematic Laziness ขี้เกียจอย่างสร้างสรรค์ ฉบับพี่เอ็ดเจ็ดวิที่จะพาทุกท่านไปสำรวจ และเข้าใจถึงพลังของความขี้เกียจที่มีทิศทางและมีระบบ Segment หนึ่ง ธรรมชาติของความขี้เกียจ Natural Laziness ทุกคนเรามีความขี้เกียจเป็นธรรมชาติ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราประหยัดพลังงาน และใช้ความพยายามน้อยที่สุดในการลงมือทำอะไรก็ตาม Segment สอง ขี้เกียจที่มีทิศทางและมีระบบ การขี้เกียจไม่ใช่เรื่องที่ต้องหลีกเลี่ยง เพียงแต่เราต้องขี้เกียจอย่างสร้างสรรค์และมีระบบ เราจะสามารถทำให้ผลลัพธ์มีความคุ้มค่ามากที่สุด Segment สาม การพัฒนาจากความขี้เกียจ มนุษย์ได้พัฒนาด้วยความขี้เกียจมาโดยตลอด ตั้งแต่ขี้เกียจลุก ผลิตรีโมท ขี้เกียจเดิน จนถึงการสร้างบันไดเลื่อน Segment สี่ การขี้เกียจอย่างมีระบบ เราเรียนรู้ที่จะตั้งคำถามก่อนที่จะลงมือทำอะไร การค้นหาวิธีที่ทำให้ง่ายขึ้น และการฝึกถามตัวเองว่า ทำไม เพื่อย่นระยะเวลาในการทำสิ่งต่างๆ Segment ห้า การจำกัดขีดจำกัดในชีวิต เราไม่จำเป็นต้องทำทุกเรื่อง ต้องรู้ว่าควรอยู่ที่ไหน และเลือกที่จะทำต่อ คนที่จำกัดขีดจำกัดในชีวิตมีเพียงคนเดียว คือตัวเราเอง Segment หก การทำตามความถนัดและพรสวรรค์ การทำสิ่งที่ถนัดและเชี่ยวชาญจะทำให้เราไปได้เร็วกว่าคนอื่น การเก็บไอเดียและใช้มันเมื่อมีความจำเป็นจะทำให้เราเป็นคนที่มีประสบการณ์และความสามารถมากขึ้น ทำอย่างถูกทาง ไม่ใช่การขี้เกียจสเปะสปะ แต่เป็นการให้ความสำคัญแก่การลงมือทำอย่างมีระบบและสร้างสรรค์ ความขี้เกียจที่ถูกทางจะเป็นพลังที่ผลิตผลลัพธ์ที่ดีและคุ้มค่าที่สุด ขอบคุณที่ติดตาม ขี้เกียจอย่างสร้างสรรค์ ขอให้ทุกท่านมีประสบการณ์การทำงานที่สนุกสนานและประสบความสำเร็จในทุกทาง ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน เราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่คุณมาเยือน Learn Lightning และร่วมเดินทางของความรู้กับเราครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถลงทุนได้ในชีวิตของคุณ และเรายินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความรู้ของคุณ อย่าลืมติดตามเราและกดแชร์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราในการสร้างความรู้และสาระสำคัญในอนาคตครับ ขอให้คุณมีความสุขและความสำเร็จในการเรียนรู้ของคุณ พร้อมกับ Learn Lightning อยู่เสมอ เป็นเพื่อนคุณในการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและการเติบโตที่น่าพึงพอใจ หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใด ๆ โปรดแสดงในกล่องความเห็นด้านล่าง และอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้และความเห็นของคุณกับเราครับ ขอขอบคุณอีกครั้ง และขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความรู้และความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ในการเรียนรู้ ขอบคุณและสวัสดีครับ